น้อยลอยไปลอยมาตบบนตบล่างตบหน้าตบหลังตบพร้อมพร้อมกันอ่ะ one two three four five six seven eight nine ten น้อยลอยไปลอยมาตบบนตบล่างตบหน้าตบหลังตบพร้อมพร้อมกัน one two three four five six seven eight nine ten ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิง อ่าไปหาคู่หาคู่ อ่าหาคู่สู้หาคู่สู้ อ่า เหลือไหมเหลือนะคะพูดพร้อมกันหนึ่งสองสามนางเงือกน้อยลอยไปลอยมาตบบนตบล่างตบหน้าตบหลังตบพร้อมพร้อมกันอ้าว one two three four five six seven eight nine ten ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ปุนปุนไม่สู้น้อง อ่าปุนปุนไม่สู้น้องเลยอ่ะ นางเงือกน้อยลอยไปลอยมาตบบนตบล่างตบหน้าตบหลังตบพร้อมพร้อมกันเออ one two three four five six seven eight nine ten ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ชุบ เอาบานี้นางเงือกน้อยลอยไปลอยมาตบบนตบล่างตบหน้าตบหลังตบพร้อมพร้อมกันอ่ะ one two three four five six seven น้อยลอยไปลอยมาตบบนตบล่างตบหน้าตบหลังตบพร้อมพร้อมกันอ้าว one two three four five six seven eight nine ten ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ชุบ ชุบ ไอ้ลูกพี่ประวานก็ไม่สู้ลูกพี่ไก่ทีนี้ พี่โกพร้อมหรือยังโกพร้อมยัง อ่าเตรีย นางเงือกน้อยน้อยลอยไปลอยมาตบบนตบล่างตบหน้าตบหลังตบพร้อมพร้อมกัน one two three four five six seven eight nine ten จับยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบ ไหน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 มานี่มานี่เอามานี่มานี่เลยมานี่